วันที่ 17 กันยายน 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอต้นอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อไปแล้ว นะ อันนี้สูงประมาณน่าจะ2.50 เมตร นะครับ ลุงเดาเอานะ น่าจะเป็นอะโวคาโดนะแต่ลุงไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ดูลักษณะใบมันใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ มันใช่หรือเปล่าอะโวคาโด อันนี้เป็นต้นไม้บริจาคของ ป้าอีทหรือไม่ก็ป้าอ้อยก็จำไม่ได้อีกเหมือนกันนะคนแก่เป็นอย่างเงี้ย ต้องรอให้มันโตจนจะออกลูกได้ ซึ่งก็ไม่รู้จะออกลูกเมื่อไหร่นะ ถึงจะรู้ว่าต้นอะไร นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ลุงรู้แน่ชัดนะครับ อันนี้คือต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่สูงประมาณ1 เมตรเนี่ย1 เมตร แตกยอดใหม่ พอมันได้ฝนแล้วมันก็แตกยอดใหม่นะครับ ลุงก็ใส่ปุ๋ย เข้าไปเยอะๆหน่อย เป็นปุ๋ยเสื่อมสภาพแล้วใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่าปีนี้คงจะได้กินลูก อันนี้เป็นกิ่งตอนนะ ปีที่แล้วก็ออกลูก แต่ออกลูกประมาณ2 หรือ 3 ลูกนะ ลูกเล็กๆอ่ะเราก็ไม่ได้กินหรอก นะครับเพราะเก็บไว้ดูเล่น <laughs> จนกระทั่งลูกมัน แก่แล้วก็ร่วงคาต้นนะครับ คราวนี้คงจะได้หลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะได้ประมาณ 3-4 ลูกนะแล้วก็ปีหน้าก็จะได้มากขึ้นทุกที อันนี้สูงประมาณ1 เมตร เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับลูกต้นมะม่วงหิมพานต์ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ไปดูต้นต่อไปนะ อันนี้เป็นต้นมะละกอแน่นอนนะครับ แต่ว่า เป็นมะละกอตัวผู้หรือตัวเมีย ลุงก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าช่างที่เข้ามาทำบ้านให้ลุงก็บอก อันนี้มันมะละกอตัวเมีย เพราะว่าเขาให้ดูที่ดอกนะครับ ดอกตัวเมียมันจะอยู่ติดกับลำต้น ถ้าเป็นดอกตัวผู้มันจะมีก้านดอกยาวๆนะครับ ลุงก็ดีใจนะ ที่มันเป็นตัวเมียเพราะลุงจะได้กินลูก แต่ตอนนี้มันยังไม่มีลูกนะครับ เพราะว่าลุงเดาเอาว่าต้นมันยังเล็กอยู่นะ ต้นมันเล็ก ต้นมันประมาณ2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วทำนองเนี้ยมันรับน้ำหนักลูกไม่ได้ มันก็เลยยังไม่ได้ติดลูก ก็ไม่เป็นไรรออีก 3-4 เดือน มันคงจะออกลูกให้ลุงกินนะครับ ตอนนี้มะละกอกำลังแพงอยู่พอดีเลย ย้อนกลับไปดูอันนี้ก็จำได้ว่าเป็นต้นกล้วย <laughs> เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เกษตรนะครับ โอเค ตรงนี้มันติดเครือแล้วนะด้วยความภาคภูมิใจ อันนี้เป็นเครือที่สองนะ เครือแรกเนี่ยลุงไม่ได้กินหรอก เพราะมันไม่มีน้ำมันแห้งตาย อันนี้ก็มันติดได้ประมาณ6หวี1เครือ แต่ว่าช่างที่มาช่วยทำบ้านบอกให้ตัดออกไป เพราะว่าดินมันไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ มันจะได้เอาอาหารมาเลี้ยงไอ้6หวีที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันอ้วนๆลุงก็เห็นด้วยก็เลยให้เขาตัดปลีไป นะครับ เราไม่ต้องการให้มันติด 12 หรือ 13 หวี แต่ว่าเป็นหวีที่มันไม่สมบูรณ์ กินอะไรก็ไม่อร่อย กินแล้วมันไม่อร่อยทำนองนี้นะครับ เอาอ้วนๆอวบๆดีกว่า นี่เป็นน้ำกล้วยน้ำว้านะ นี่มีทายาทขึ้นมาแล้วประมาณ2 หรือ 3 ต้นนะ ก็ ช่างแนะนำให้ แยกหน่อเอาไปปลูกให้มันไกลจากต้นแม่หน่อยหนึ่งเพราะว่าผลผลิตก็จะได้ มากขึ้นนะครับ ถ้าปลูกรวมๆกันเนี่ย แต่ละต้นก็จะให้ผลผลิตน้อยลงนะไม่ใช่มากขึ้นนะครับ แต่อีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายเป็นต้นอันโนนมากเลยต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับแป๊บหนึ่งอันนี้ลุงปลูกมาตั้งนานจะตายไม่ตายแหล่นะครับ ต้นนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นแต่ใบนะเนี่ยเห็นไหมใบ นะครับ เห็นแต่ใบ ต้นไม่แน่เป็นต้นท้อหรือต้นอะไรนะอันนี้เป็นต้นไม้บริจาคจากน่าจะเป็นอาอ้อยนะหรืออาอีทเนี่ยนะ สักอันนึงนะครับ ก็ แต่ว่าปีนี้ก็รอดละเพราะว่ามันผ่านหน้าแล้งปีที่แล้วมันไม่ตาย ปีนี้มันก็ไม่ควรจะตายด้วยหลักการนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับต้นไม้ประหลาดของลุงด้วยนะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หวังให้มันโตๆนะก็ มันจะได้ออกลูกออกผลให้รู้ว่าเป็นต้นอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะไม่มีอะไรมากแล้วลุงแค่นำเสนอ ต้นไม้แปลกๆในสวนลุงนะ สวัสดีครับ